สวัสดีครับ ชาวแฟนเพจ Save Tape เทปเพลงในความทรงจำทุกท่านกลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการเทปนี้มีเรื่องราวสำหรับรายการของเราในวันนี้ก็จะยังพูดถึงเทปเพลงของวงไมโครนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเทปรวมเพลงเทปแสดงสดและเทปโปรเจกต์พิเศษต่างๆของวงไมโครให้ทุกท่านได้รับทราบครับ เริ่มกันด้วยรวมเพลงชุดแรกของพี่ๆวงไมโครที่มีชื่อชุดว่ารวมฮิตเอาไมโครไปเลย ออกเมื่อปีพ.ศ. 2532 โดยเป็นการรวมเพลงจากอัลบั้มร็อกเล็กๆและหมื่นฟาเรนไฮต์ครับ ต่อกันด้วยอัลบั้มรวมฮิตจำฝังใจ 1986 ถึง 1992 ที่ออกเมื่อปีพ.ศ. 2535 ซึ่งเป็นการรวมเพลงตั้งแต่อัลบั้มร็อกเล็กๆจนถึงเอี่ยมอ่องอรไทยครับ ตามมาด้วยอัลบั้มรวมเลือดร็อกเมื่อปีพ.ศ. 2539 ซึ่งรวมเพลงตั้งแต่อัลบั้มร็อกเล็กๆจนถึงสุริยคราสครับ ซึ่งปกนี้นักสะสมเทปคาสเซ็ตจะรู้จักกันดีในนามปกดำแกรมมี่ครับ The Very Best of Micro ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่ทางแกรมมี่ทำให้กับหลายๆศิลปินเหมือนกับปกดำนั่นเองครับ โดยคอลเลกชันนี้ออกวางจำหน่ายเมื่อปีพ.ศ. 2542 ครับ และตามมาด้วย Grammy Superstar Project Micro ซึ่งทำออกมาในปีพ.ศ. 2543 ครับ โดยอัลบั้มนี้นะครับมีความพิเศษตรงที่ว่าจะทำออกมามี 3 ม้วน อยู่ในแพ็คเดียวกันนะครับตอนขาย ซึ่งมีความหายากเหมือนกันครับ และต่อกันด้วยอัลบั้ม The Best Selected ซึ่งทาง Grammy นะครับก็จะทำออกมาหลายศิลปินด้วยกัน บางศิลปินก็จะทำออกมา 2 หรือ 3 ชุด แล้วแต่ความเหมาะสม แต่สำหรับไมโครนะครับก็จะออกมา 2 ชุด ก็คือ Rock in Rock และ Rock in Love นะครับ Rock in Rock ก็จะเป็นจังหวะเพลงในแบบ Rock ส่วน Rock in Love ก็จะเป็นเพลงรักซะส่วนใหญ่ครับ อัลบั้มนี้จะออกมาปีพ.ศ. 2545 ครับ โดยทั้ง 2 อัลบั้มนี้ก็เป็นการรวมเพลงจากอัลบั้ม 5 อัลบั้มของวงไมโครที่ออกภายใต้สังกัด GMM Grammy และผลงานรวมเพลงในชุดสุดท้ายที่ทำเป็นเทปคาสเซ็ตของวงไมโครนั่นก็คือ The Final Collection ที่ออกมาปีพ.ศ. 2546 โดยออกมาด้วยกัน 2 อัลบั้มครับ โดยธีมของชุดนี้ก็จะเหมือนกับ The Best Selected ซึ่งมี part ร็อกและ part รัก ตัวสีแดงนะครับจะเป็น part ร็อก ส่วนตัวสีน้ำเงิน จะเป็น part รักครับ และในอัลบั้มนี้ก็ยังเพิ่มเพลงจากอัลบั้มเดี่ยวของพี่หนุ่ยอำพลใส่เข้ามาด้วย อัลบั้ม The Final Collection นะครับ ออกมาต้อนรับกับคอนเสิร์ตใหญ่ของวงไมโครที่จะมีในตอนนั้น ก็คือคอนเสิร์ต Put the Right Hand in the Right Concert ที่ออกเมื่อปลายปีพ.ศ. 2546 นั่นเองครับ ต่อมานะครับ ก็จะมาพูดถึงการรวมเพลงของพี่หนุ่ยอำพล ในชุดแรกนะครับ พี่หนุ่ยอำพล ก็จะมีรวมเพลงคู่กับพี่บิลลี่โอแกน ศิลปินเพลงร็อกชื่อดังในยุคเดียวกัน โดยใช้ชื่อชุดว่า รวมคู่ฮิตอำพลบิลลี่ ออกเมื่อปีพ.ศ. 2535 ครับ แต่ในอัลบั้มนี้นะครับ ถึงแม้ว่าอัลบั้มวัตถุไวไฟจะถูกปล่อยออกไปแล้ว แต่ในการรวมฮิตในครั้งนี้ ก็จะมีเพลงของพี่หนุ่ยในช่วงที่อยู่กับวงไมโครครับ ต่อมานะครับ ก็จะมีรวมฮิตปกดำของอำพล ซึ่งออกมาในปีพ.ศ. 2537 ปกดำของอำพลจะออกก่อนปกดำของไมโคร รวมเลือดร็อกนะครับ โดยปกดำของอำพลจะใช้ชื่อชุดว่าร็อกเจ็บลึก โดยรวมเพลงจากอัลบั้มของวงไมโครที่มีพี่หนุ่ยเป็นนักร้องนำ และรวมเพลงจากอัลบั้มวัตถุไวไฟ และหลังจากนั้นนะครับ ก็มีอัลบั้ม Big Hit Big Story ในปีพ.ศ. 2539 ออกมาเป็นเทปคู่อย่างที่เห็นนะครับ โดยมีการรวมเพลงตั้งแต่อัลบั้มร็อกเล็กๆ จนถึงเต็มถังที่พี่หนุ่ยเป็นนักร้องนำ และยังรวมเพลงจากอัลบั้มเดี่ยวของพี่หนุ่ย 3 อัลบั้ม ซึ่งก็คือวัตถุไวไฟ ม้าเหล็ก และอำพลเมืองดี เข้าไว้ด้วยกันครับ และตามมาด้วยอัลบั้ม The Very Best of อำพลลำพูน ซึ่งอัลบั้มนี้นะครับ ก็จะเป็นการรวมผลงานของพี่หนุ่ยล้วนๆเลยครับ โดยผลงานจากทั้ง 3 อัลบั้มในอัลบั้มเดี่ยว และผลงานพิเศษที่พี่หนุ่ยไปทำเอาไว้ โดยไม่มีเพลงของไมโครมาปนแม้แต่เพลงเดียวครับ และก็มาถึงอัลบั้มรวมเพลงชุดสุดท้ายของพี่หนุ่ยอำพล ในชื่อชุดว่า The Best Hit of อำพล ซึ่งออกในปีพ.ศ. 2548 อัลบั้มนี้ครับ ซึ่งอัลบั้มนี้ได้ออกมาพร้อมกับคอนเสิร์ตอำพลเมืองดีกับบิลลี่เข้ม อัลบั้มนี้นะครับ หายากเป็นพิเศษเพราะเป็นเทปยุคปลาย และค่อนข้างมีราคาครับ ต่อไปก็จะมาพูดถึงเทปแสดงสดกันบ้างนะครับ โดยนับไมโครและอำพลรวมกันแล้ว ก็จะมีเทปแสดงสดเพียงแค่ 2 อัลบั้มเท่านั้นครับ โดยอัลบั้มแรกก็จะเป็นเทปคอนเสิร์ตอำพลคนไวไฟ ซึ่งจะออกเมื่อปี 2535 นะครับ โดยชุดนี้นะครับออกมาหลังจากอำพลออกอัลบั้มเดี่ยววัตถุไวไฟครับ โดยเทปชุดนี้หลงเหลือมาถึงในยุคปัจจุบันน้อยมากครับ และต่อมานะครับก็จะเป็นเทปคอนเสิร์ต Put the Right Hand in the Right Concert ตำนานมือขวาไมโคร ซึ่งเทปชุดนี้นะครับก็จะเป็นคอนเสิร์ตของการกลับมารวมกันของพี่ๆวงไมโครทั้ง 6 เมื่อปลายปีพ.ศ. 2546 และเทปชุดนี้นะครับก็ได้ออกมาในปี 2547 เป็นม้วนคู่อย่างที่เห็นนี่แหละครับ และนอกจากแสดงสดของวงไมโครและพี่หนุ่ยนะครับก็ยังมีแสดงสดที่มีพี่ๆของวงไมโครและพี่หนุ่ยร่วมแจมอยู่ในคอนเสิร์ตนั้นด้วย อย่างเช่นคอนเสิร์ตมือขวาสามัคคี หรือชื่ออย่างเป็นทางการ มือขวาสามัคคี New Generation Rock Festival 19 ซึ่งคอนเสิร์ตนี้นะครับเป็นการรวมวงร็อกหน้าใหม่ในยุคนั้น อย่างเช่นไมโคร นูโว บิลลี่โอแกน แหวนทิติมา และใหม่เจริญปุระครับ คอนเสิร์ตนี้จัดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2533 และคอนเสิร์ตนี้ก็ยังมีเพลงพิเศษที่ชื่อเพลงว่ามือขวาสามัคคี ซึ่งแต่งขึ้นมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะครับ และต่อมาก็จะมีคอนเสิร์ต 10 ปีแกรมมี่ในปี 2537 ซึ่งโชว์ของพี่หนุ่ยอยู่ในม้วนที่ 2 ของเทปการแสดงสดชุดนี้ครับ ในโชว์นี้พี่หนุ่ยร้องเพลงหมากเกมนี้ ซึ่งเป็นเพลงพิเศษของโปรเจกต์โซนโปรเจกต์พิเศษตอน 10 ปีแกรมมี่ และเราจะมาปิดท้ายกันด้วยเทปโปรเจกต์พิเศษต่างๆของวงไมโครและหนุ่ยอำพลครับ โดยเริ่มจากเทปชุดแรก สู่ฝันแห่งชัยชนะ The Highest Quest เทปม้วนนี้นะครับถูกจัดทำขึ้นเพื่อใช้ในงานโค้กครับ โดยเพลงสู่ฝันแห่งชัยชนะ จะอยู่ในอัลบั้มในหนึ่งน่าจะมี 2 เพลงนะครับ คือสู่ฝันแห่งชัยชนะ และสู่ฝันแห่งชัยชนะ ฉบับดนตรีเปล่าๆครับ เทปชุดนี้ถือว่าหายากพอสมควรครับ และต่อมานะครับ ก็จะขอนำท่านผู้ชมมารู้จักกับเทปพิเศษในซีรีส์ชุดเทปคาราโอเกะครับ โดยเทปคาราโอเกะนะครับ ถูกทำขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2535 ครับ เป็นช่วงที่คาราโอเกะได้รับความนิยมอย่างมาก ทางแกรมมี่ก็เลยจัดทำเทปคาราโอเกะของศิลปินเบอร์ดังๆ อย่างเช่น เบิร์ดธงชัย อัศนีวสันต์ ไมโคร นูโว และแหวนทิติมา เป็นต้นครับ โดยเทปคาราโอเกะของวงไมโครจะออกมาด้วยกันทั้งหมด 4 อัลบั้ม ตั้งแต่อัลบั้มร็อกเล็กๆ ไปจนถึงเอี่ยมอ่องอรไทย โดยผมจะขอยกตัวอย่างเทปคาราโอเกะในชุดร็อกเล็กๆนะครับ เทปคาราโอเกะก็จะคัดเพลงจากอัลบั้มมาอัลบั้มละ 6 เพลงนะครับ ซึ่งหน้า A ของเทปคาราโอเกะก็จะแยก track channel ซ้ายขวามาให้นะครับ โดยทางซ้ายจะเป็นเสียงของนักร้อง ส่วน channel ขวาจะเป็นเสียงของดนตรี ส่วนหน้า B ของเทปคาราโอเกะก็จะเป็นดนตรีล้วนๆเลยครับ และต่อมานะครับ ก็จะเป็นม้วนคาราโอเกะปกดำม้วนนี้นะครับ ออกมาเมื่อปีพ.ศ. 2536 โดยปกดำจะต่างจากปกเมื่อสักครู่นี้ โดยที่มีเพลงมากกว่า และมีแต่ดนตรีล้วนๆ ไม่มีเนื้อร้องเลยครับ และก็มาถึงผลงานชุดพิเศษอัลบั้มสุดท้ายที่อยู่ในรูปแบบของเทปคาสเซ็ตนะครับ ซึ่งนั่นก็คือโปรเจกต์ Little Rock Project โดยโปรเจกต์นี้นะครับ จะนำเอาเพลงของวงไมโครและพี่หนุ่ยอำพลมา rearrange ใหม่ โดยศิลปินร็อกยุคใหม่ในช่วงนั้น ได้แก่วงกะลา แครส พาราดอก ไอแซค และอุลตราชวด โดยโปรเจกต์นี้นะครับ ก็จะถูกทำมาขายในรูปแบบ format ของเทปคาสเซ็ตจำนวน 2 ม้วนด้วยกันครับ ก็คือ ม้วนที่ 1 และม้วนที่ 2 นะครับ แต่ของผมนะครับก็จะมีกล่องสวมติดมาด้วย เป็นการขายแพ็คคู่ ซึ่งปัจจุบันถือว่าหายากพอสมควรครับ ที่จะหาสภาพที่สวยและสมบูรณ์แบบนี้ ก็จบลงแล้วนะครับ กับผลงานในยุคเทปของวงไมโคร และพี่หนุ่ยอำพล สำหรับสัปดาห์หน้านั้นเราจะทำเรื่องอะไร ก็ขอให้ทุกท่านติดตามชมพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมแอดเซฟและรายการเทปนี้มีเรื่องราวขอลาทุกท่านไปก่อน สามารถติดตามชมรายการเทปนี้มีเรื่องราวได้ทาง channel YouTube Save Tape และแฟนเพจ Save Tape เทปเพลงในความทรงจำสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ